โยมหลาย แล้วก็พี่สายไม่ให้
ถ่ายทอดสดเหรอพี่
แล้วท่านก็เลยให้คนอื่นไปเอาดอกไม้มาท่านหยิบดอกไม้ก็พี่สายไม่ก็เลยดึงต้นไม้ออกเพราะตอนนั้น เหมือนว่าท่านจะไปแล้วพูดง่ายเหมือนจะถอดจิตแล้ว แล้วหลังจากนั้นก็เอาหมอโกวิทอนันตกูลที่เป็นแพทย์เป็นผอ.ด้วยแล้วเป็นแพทย์ประจำตัวหลวงปู่มาดูแลท่าน พอรักษาจนหายหมดหายท่านก็เลยร้องจะกลับ พอหายแล้วร้องจะกลับในช่วงที่เรา ท่านร้องให้กลับเราก็ถามหมอโกวิทว่า โอเคยังครับเพราะว่าหลวงปู่หายดียังหมอโกวิทบอกเช็คเลือดก็ปกติอะไรหัวใจปกติอะไรปกติก็โอเคกลับวัด แล้วหลวงปู่แกดีใจมาบอกหลวงปู่ว่าจะกลับวัดแล้วแกก็ดีใจ
อืม
ทีนี้ตอนกลับวัดเนี่ย มันก็มีรถไปกันทั้งหมด3 คันมโนดมาเราปันนันถิตเป็นนักข่าวไทยรัฐก็ไปคันหนึ่ง ไอ้ผมไปคันหนึ่งก็ไปกับพันตำรวจโทสาธิตเฉลิมสุข ซึ่งเป็นผู้การน้ำเดี๋ยวนี้เป็นพลตำรวจโทแล้วแต่ว่าเปลี่ยนแล้ว
อืม
ซึ่งคุณเมียแกชื่อคุณนายทัศนีเฉลิมสุขก็ไปด้วยกัน รถที่ผมนั่งเนี่ย พันตำรวจโทสาธิตเฉลิมสุขเป็นคนขับ แล้วผมเนี่ยนั่งหลวงปู่ข้างหลังประคองท่านผมประคองท่านจากโรงพยาบาล กลับวัดละหารไร่ ในช่วงขับเมื่อไปเนี่ยเราก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะเราจะมาทางสายตรงมันมาไม่ได้ เนื่องจากมันเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นเลนอะไรสมัยนั้นแล้วสะพานมันขาดก็เลยต้องอ้อมมาทาง ไอ้ตรง กรมชลประทาน บ้านไข่มันจะมีทางแยกไปเราไปทางนั้นทางนี้ ในช่วงที่ไปถึงเนี่ยเราใกล้จะถึงวัดปรากฏว่ามีต้นไม้ไอ้คันหน้ามันผ่านเราไปแล้วก็ไม่เป็นไร มีต้นไม้ล้มมาขวางทางรถที่ผมนั่งกับหลวงปู่ทันทีเลย
รอคันที่สาม
ล้มมาเลยเลยจ้ะ
ล้มว่าเลยไอ้คันหน้าพ้นไปแล้วไอ้คันผมไม่พ้น
อืม
ทำ
ขวางทาง
ไงอะทีนี้ ตกใจก็อุ้มหลวงปู่ ลงมา ที่รถที่ข้างล่างแล้วก็ให้อุ้มท่านอ้อมต้นไม้ไปขึ้นคันหน้า แล้วก็ไปวัด พอไปถึงวัดปุ๊บ เอ๊ะวัดทำไมมีงานอะไรวะยุ่งเหยิงไปหมดปรากฏว่ามีพระตายองค์เป็นพระลูกวัดเป็นเบาหวานตายชื่อพระวา
อืม
ตายทุกคนมันจะทำศพอยู่ แล้วก็เอาศพท่านเนี่ยมาตั้งไว้หอฉัน พอเอิญพอหลวงปู่เอาหลวงปู่ไปอยู่หลวงปู่ก็เอาไป อยู่ตรงหน้าห้องนอนท่านข้างบน หลวงปู่แก้วอยู่เดินไปท่าไหนรูปบนดังๆเลยโอ้ทำไมต้องเอาศพของพระวางมาไว้เหนือคุณพ่อด้วยล่ะอะไรเงี้ยเหมือนกับวางไว้เหนือคุณพ่อไอ้เราคนโบราณพูดใช่ไหม
อืม
แต่เราก็ตกใจเราเลยว่าเอ๊ะหลวงปู่แก้วนี่พูดอะไรแปลกวะเนี่ยบางคนก็คิดแต่ว่าก็ยังไม่คิดอะไรเยอะเพราะตอนที่เอาหลวงปู่ไปอยู่วัดเนี่ยเราจ้างพยาบาลไปด้วยเป็นบุรุษพยาบาล ยอมเสียตังค์จ้างไปเพื่อจะได้ไปดูแล ทีนี้พอถึงไงจัดงานศพพระวานเนี่ยทุกคนก็เอาศพพระวานที่ตั้งอยู่บนวิทยาวิถานใช่ไหมแล้วศพวางก็เราต่างออกแล้วเอาศพวางบนพื้น พอหลวงปู่พอหลวงปู่แก้วบอกว่าเอาสูงกว่าคุณพ่อ
อ๋อ
หมายถึงว่าตักมันมีต่างมันก็มีสูงต่างก็เลยเอาข้างล่างออกแล้วก็ศพวางข้างล่าง
วางบนพื้นเลย
มันก็เป็นลางนั้นนะแต่เราก็ยังไม่คิดอะไร ก็เลยเอาหลวงปู่ไปนอนอยู่ตรงนี้ ในให้อะไรที่หน้าหอสวดมนต์พระ แต่ว่าห้องปู่ตอนนั้นเข้าไม่ได้เพราะว่ากรรมการเขาใส่กุญแจ
อืม
แต่กุญแจมันอยู่ที่ผมอยู่แล้วผมเปิดอะไรก็ได้ผมน่าเกลียด แล้วตอนนี้ก็อยู่ท่านพอครบไอ้วันที่ไปอยู่ครั้งแรกมันไม่เป็นไรวันที่สองก็เลยมีการสั่งยาเพราะท่านไอ ติดเสลดคันคอ มีสั่งยาบุรุษพยาบาลก็เป็นคนสั่งยา ให้ผมไปซื้อที่ระยองต้องขี่มอเตอร์ไซค์จากวัดนะไประยอง ซึ่งตอนนั้นไม่มีใครอาสาจะไปเลยมีผมคนเดียวที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไป เอาไปซื้อยาที่ร้านตะวันออกบางมะตรีร้านที่อยู่กับเพื่อนกันที่อยู่หน้า โรงหนังเทพบันเทิง พอไปถึงปุ๊บไอโยมมันก็อยากสั่งยาเสร็จปุ๊บเราก็ ไม่ได้คิดอะไรไม่ได้ดูด้วยพอมันสั่งเสร็จก็จบตามใบสั่งยาที่ให้มา แล้วเราก็ขอใบสั่งยาเนี่ยคืนด้วยใส่กระเป๋ามา แล้วเราก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับวัด
อืม
พอไปถึงวัดเอายาให้ทุกคนดูให้หมอพยาบาลหมอถามว่าเอ้าแล้วทำไมมันมีตะลิงฉีดศพมาด้วยวะอ้าวชีพหายกู เราก็ไม่ได้ดู
แล้วใครเป็นคนเขียนอาจารย์
ก็
บุรุษพยาบาล
บุรุษพยาบาลเขียน
เขาก็ด่าผมนี่ทุกคนก็ด่าผมนี่ว่าทำไมมีตะลิงฉีดศพมาด้วยผมบอกเฮ้ยอันนี้ไม่รู้นะเนี่ย
อืม
เอาใบสั่งมาดู
ใบสั่งยาอยู่นี่
อืม
โอ้ดีมีใบ
ดีนะไม่ได้ทำหายอะทำหายตัวเลยโดนด่าแน่พอเปิดปุ๊บโอ้
อืม
มีตะลิงด้วย
ในใบสั่งยา
ฉีดศพอยู่ในนั้น ซึ่งบุรุษพยาบาลนี่น่าซีดเลยว่าเอ๊ะทำไม
เขียนไม่ได้
เขียน
เขียนไม่
ยังไง
ไปได้
ได้ไง
เขียนไม่ได้ยังไง
โอ้
แล้วก็ไม่ได้ตอนนั้นเราก็ไม่ได้คิดอะไรนึกว่าเขียนผิดอะไรกัน
อืม
คืนที่สองอ่ะพอเริ่มเข้าวันที่สามหลวงปู่เริ่ม ก็ยังคุยกันดีๆหลวงปู่ก็ถามผมว่าเนี่ยเป็นหนี้เขาเนี่ยหมดหรือยัง ไปถามผมเพราะผมอยู่สองคนพวกนั้นแม่งกลับมาหมดแล้วไม่มีใครผมนั่ง
ประมาณกี่โมงครับตอนนั้น
ตอนนั้นคือมา3 วันนะท่านพอครบ3 วันท่านก็เสียวันที่3ตอนเช้าท่านก็ฉันอะไรไม่ได้เพราะว่าท่านผอมมาก แล้วพอประมาณสักคืนวันที่บ่ายวันเช้าวันที่3เนี่ยประมาณบ่าย 2 โมงเอ๊ะทำไมหลวงพ่อท่านถ่าย
ผิดปกติ
ท่านร้องถ่ายแต่ว่าทำไมถ่ายเยอะจังวะไอ้เราก็นึกแปลกใจว่าทำไมท่านถ่าย ทำไมอยู่วัดตั้งได้อยู่โรงพยาบาลท่านนานทั้งท่านไม่ค่อยกินอะไรแต่ทำไมเวลาถ่ายโอ้โหที่เต็มกระโถเลยเหมือนไฟธาตุแตกแล้วที่เป็นสีเทา ซึ่งคนโบราณเนี่ยเขาจะบอกว่าถ้าที่เป็นสีเทาเนี่ยแสดงว่า
ธาตุแตก
ท่านไฟธาตุท่านแตกแล้วเราก็นึกในใจแต่เราก็ไม่กล้าพูด ก็เลยเอาอุจจาระท่านไปเทไปเรียบร้อยแล้ว เรารู้สึกแล้วว่า หรือท่านถ่ายหมดแล้ว สบายตัวอะไรเงี้ยแล้วดูเช็ดตัวท่าน ทุกคนก็กลับไปหมดประมาณสัก 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม วัดดีรุ่งถ้าเริ่มร้อนแบบ
ก็สับกระส่ายนะ
หนูหมูร้อนแบบเอ้ยเราก็งงตอนนั้นเป็นเด็กวัดก็ผ้าเช็ดตัวเช็ดนั่นอะไร แล้วก็เดี๋ยวเสียงหมาหอนเอาแล้วเดี๋ยวพอหมาหอนที่ผมก็ชักกลัวเหมือนกันเพราะผมกลัวเป็นคนกลัวผี
คนดูผี
เลยขยับไปที่ท่านเนี่ย
อ๋อ
เอาไงวะเนี่ยมองข้างนอกไฟที่วัดมันต้องใช้ไฟปั่นอยู่แล้ว ถ้าไฟปั่นดับก็ต้องใช้เป็นไฟโคม เอาแล้วดีว่ากูมองซ้ายมองขวา หมามันหอนไม่หยุดก็เลยถามพ่อว่าพ่อเป็นไงมั่งอ่ะ หลวงพ่อว่าไม่รู้นะแต่นี่รู้ว่านี่เข้ามาตามนี่แล้ว เอาแล้วใครมาตามมาไม่เห็นมี
อืม
คุยกับท่าน ไอ้บอลเนี่ยเขามาตามแล้วเขายืนอยู่หัวบันไดอ่ะเราก็เปิดม่านมันจะเอาผ้าเปิดม่านดูเฮ้ยมันก็ไม่มีเนี่ยวะแต่ข้างนอกมันมืดแล้วเขาปิดไฟหมดละ
อืม
เฮ้ยมันไม่มีสักไม่ค่อยดีแล้วเว้ยก็เลยมองเอาพ่อไม่มีหรอก เถียงนี่เขามาตาม 2-3 คนแล้วว่า คือเขามารอตามนะเราก็ไม่รู้ว่าเอาแล้วสิวะ แล้วใครมารอตามจะเดินไปดูก็ไม่ได้เพราะกลัว
อืม
เลยดูหลวงพ่อเนี่ยแล้วจะตามเองจะข้อของตาหลอดตาหลอดก็ปิดประตูนอนแล้ว
อืม
ไอ้มันก็ถึงไม่ต้องขอฉันตีนโอนเงี้ยไว้ว่าเลยไปกราบไปตาม ก็เลย ไม่มีอะไรหลวงพ่อแล้วทักพักแกเหมือนไปขอเอ็นน่ะนั่ง เลยเนี่ย อะไรเงี้ยเอาแล้วดิก็เลยมันก็เลยขึ้นโอ้โห ตาเหลือกขึ้นมาแล้วก็ถามว่านี่ไม่ไหวแล้วนะเพียรเข้ามาตามแล้ว มันจับมือผมแน่นเลย นี่ไม่ไหวผมก็ร้องแหกปากร้องคนแรกเฮ้ยอะไรเงี้ย
อืม
พ่อเป็นไรพ่อเป็นไรอ่ะ
เราก็ตกใจเลยเรา
ตกใจแล้วก็พักแกนิ่งไปแล้วก็ ร้องไห้คนแรกนี่ผมร้องไห้แล้วทั้งพัก คนก็มาดูแล้วท่านก็เสียละแล้วก็ที่เขาเห็นที่ถ่ายรูปเนี่ยมาถ่ายทีหลังมาทีหลังนั่นแหละ
อืม
ผมก็อยู่ท่านมาผม อยู่ท่านมา
เราก็ไปมีอารมณ์ไปจะไปถ่ายรูปแล้วไง <laughs> จริง
ใช่
ผมเนี่ยอันนั้นไอ้อย่างรู้ว่ากล้องอันนั้นเป็นกล้องของไอ้มาโน
อืม
จากวัดถิตที่เป็นนักรู้สื่อข่าวไทยรัฐเนี่ยมา เนี่ยผมเห็นแล้วผมยังนึกใจทุกวันนี้ยังนึกเลยว่าโอ้โห
มาโนดเหล่าขวัญสถิต
พระนี่เวลาจะตายมีตายง่ายหรอวะ นึกใจ นึกใจเนี่ยทุกวันนี้ยังเห็นท่าเห็นหมดเพราะเราอยู่ได้ผมนี่จับแกเขย่าใหญ่ ตอนนั้นน่ะเนี่ย แกตาเหลือ
ตอนนั้นมีแค่หลวงปู่ทิมกับอาจารย์สองคนเท่านั้น
สองคนเรานอนอยู่กับสองคนไม่มีใครอะผมบอกแม่งกูแล้วกูอยู่ ไอ้หลวงปู่กูพวกมึงรู้หรือวะเนี่ยไอ้เหี้ยแล้วด่ากูคนนั้นคนนี้เหรอคนนั้นแม่งวิ่งมาทีหลังกูทั้งนั้น
คนนั้นแต่คนเก่ง
รับ พอละเออ
จบไหม
จบแล้วชัดเจน
ชัดเจนไหม
ชัดเจนนะ
แล้วเหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิม
พูดเหมือนพูด
ลง YouTube เลยนะ